สบายดีชาวโซซอกโซเชียลชาวยูทอกยูทูบ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงควายคือเก่าเนาะอยู่ไร่อยู่นา นี่แหละควายทางหลังนี่เดี๋ยวมื้อนี้เฮามี แหมานำ เครื่องมือทำมาหากินเฮา เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่ง วิธีตึกแห มาตามเฮามาเร็วๆ ตึกแหมันต้องหาบ่อนมีน้องก่อนได้ทุกคน มันบ่มีน้องตึกบ่ได้เด้
<laughs> ว้าวไปไหนป่าที่แล้ว
โอ้น้องนี่บ่มีปลาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปน้องใหม่ไป
น้องเนื้อน้องเนื้อ
พูด เพิ่งพูด
นี่พูดไปชื่อบอนเฉยเว้ย
มาทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาน้องนี่แหละเบิ่งคือช่วงสิมีปลาอยู่น้องใหญ่เติบ มานี่แหละเซียนแห จากเซียนแห อุ้ยสมัยยาวซะดีเนาะม่วนบ่ได้ นี่เรียบร้อย จักจันก็บ่อยู่ อุ้ย ไปตัวหนึ่ง สิได้เอออีบ่ มาลุ้นทุกคนมาลุ้นมาลุ้น โอ้นิ่งขนาดบ่ส่งสิได้แล้วนี่
จ้าเอ๋กับปูหน่อยโตตัวหนึ่ง
โอ้แต่ที่แม่งกินลังงำกับเกลือ โอ้มันบ่มีปลาเว้ย ไปใหม่บ่จักเว้ย
ค่อยๆดีละ
แน่
ไฟใหม่อลี
ว่าแล้วโอ้ บ่เรื่องทุกคนบ่เรื่อง ตายแล้ว บ่ได้กินดอกนี่ บ่ไม่บ่ไม่บ่ไม่เพิ่นบ่น้องบ่ได้มีน้องอีสังตัวนี้งามมาอีงามต่อโอ้ ไปบ่ได้ทุกคนไปน้องใหม่ดีกว่าน้องท่านนี่บ่มีป้าไว้
นี่ ไล่ไล่หากินว่ะอื้อหือหวาน อือหือ
ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขาสิไล่ควายเมื่อหาคอกก่อน มาหาตึกแฮอยู่ในพุ่นแหละในฟาร์มมาพุ่น
หวานมันเชียว อืม
เร็ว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 
แล้ว
มาทุกคนตอนนี้เราก็มาหอดน้องแล้วนี่เห็นบ่น้องบอกใจนี่เดี๋ยวเราจะมาตึกน้องนี่แหละเดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิได้ปูได้ปลาหรือบ่ เดี๋ยวเนาะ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 
เละเทะชิบหาย
คนมา
ว้าย เฮ้ยขึ้นพังบด บ่ได้เรื่อง
เอาตอบตามมาเลยลูก
บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
มิดอีหลีเว้ยบ่มีการตอบรับ ฝ่ายมันเอาไปจากตัว
เบิ่ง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 
ตีงบ่มันตีง
เว้น เว้นตุ้ยตุ้ยเดี๋ยว
มันตีงมันจะจะงม อู้บ่ได้ไว้เม็ดนี่เว้ย
อุ้ยปิ้ง
หึ
แหมน หยอกหยอก
อ่ะตะกี้นี่บ่ได้ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ หวังว่าบาทนี้มันสิได้เด้อ สร้าง
คุณ ควงอ้อมก้อนเว้ย
เออ
นี่ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วรุ่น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 
อย่างนี้เนาะ
รุ่นรุ่น
มาดูกันนี่เด็กพวกนี้
ทีมกองโดดคุบไปอยู่ อะไรแหม งงไหม พูด ออกเลย
ว่าที่หมุดออกขี้ตัวมันแล้วเกินเลย
งม
ผมจะได้บทันตีกัน ต้องจะตีก่อนที่บาทหนึ่งสองบาท ออกแล้วเขาจะ ขี้ตัวมันแล้วเกินเลย ขี้ตัวมันแล้วโผดนะ มัน ตามันหลุดนี่ดิ ปูกับปู ช่าง
กับปู
ปีกปีกหน่อยมันลอยไปหาเจ้า
ใส่
นี่ โอ้บ่ได้ป่าเว้ย
สงสัยเห็นเลือดใช่ไหม
เอาไม้ทุกคนสองบาทแล้วบ่ได้เว้ยเมื่อกี้นี่มันหลุดมันหลุด มันตุดมันแห้ง
นี่ จุ่มเลย นี่
อืม อืมอืม อืม นั่นดิครับ
นี่ดินนุดๆ ปึ๊บ
นี่ดิว่าแล้วโอ้ตำบัวแห้งเลยโอ้เดี๋ยวปลาเค็งทุกคนปลาเค็ง
ปักเข็ง
ว่ามันตำบัวแห้งเลย
ย่างพังก็ยังควง ปลุกตรงไงเลย
อู้
นี่
ลูกบ่
เออ
โอ้ปลามัน
ว่าย่างพังก็ยังควง เบิ่ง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 
ปลาเก็บปลาข้าเว้ยข้าหัวหน่อย
ปลาเค็งเอาปลาเค็งควงตรงข้าแหม น้ำคุมเยอะ ว้าย
เฮ้ยเฮ้ยดีดดีดมือจะได้เจียวแรงเลย
เจียวเลย
กดยากเกินประเค็งประคองดีเอาสักนี้เอาสักนี้เลย
อ๋อนั่นแหละหันเอาบอลไปชิวบอลหลายๆโหลดว้าว
อุ้ยมันหกตุ้มตาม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 อืมตุ้มตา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 ม
จ้าเอ๋เว้ยเดี๋ยวปีนขึ้นมานะ
ไป
บอลอีบุมานเว้ย
ไปทุกคนให้จะเปลี่ยนน้องดีกว่าเว้ยน้องนี่บ่มานเว้ยเดี๋ยวไปเข่งตัวเดียวเฮ้ยน้องใหม่ดีกว่าไปไปมาทุกคนอันน้องนี่ละใหญ่ดีแด่เว้ยน้องเมื่อกี้นี่บ่มานปานใดเบิ่งเอาบักใหญ่ก็ดีเบิ่งเผื่อมานกันนี่
เบิ่งมัน เบิ่งมันบวนก่อนดิล่ะ
ต้องเบิ่งบัวดอกเอามาเลยโลดที่ปิ้งบ่น้องตัวนี้
โอ้ยปีกอยู่ใช่
มาเอาบนนี้เลยตะแหลก
อ่าบอนอยู่พูด
อ๋อ
กลมก้อนใหม่เลย
อืมอืมได้ครับ
ตัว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 แม่
ค่อยๆลุ่นแบบครีมไผ่เดี๋ยวปิ้งลอยมาเลยนี่บุยยังตัวเตรียมเอ้ย
จ้าเอ๋
เหี่ยวตามเคยมีแต่เท่าปลาดุกก็ใช่เบิดว่าปลาดุกดุกถ้าแย่ไปใช่เบิดว่าปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลุกปลุกไอ้แยม
ค้อนไปจากไหน
ชวบนี่มนจบเจือจ้าเอ๋
โจ้มีแต่เท่า
มาเท่าบางงามเลย
อืมที่เขาให้ไม่ได้เลยเอาตรงนี้เลยไหมหนึ่งสองสาม
มนใช้ได้อยู่
อืมตก
มักแต่บ่อนที่น้ำเว้ย
ว่ามันกระจักความกันป่า
จึ๊บปับ
เออมันจะเข้าทีไล่ทีไล่ทีไล่มาทุกคนนี่บาทสุดท้ายได้ป่ะนี่ถ้าบ่ได้ถือว่าเมื่อยอมบ่ได้สแต็กไหมทำมาหากินตามธรรมศาสตร์ยากอะไรเพื่อจะได้กินนี่นะเพื่อจะได้ป้าตัวหนึ่งว่าเป็นง่ายเว้ยเนี่ยมาปึ๊บ
เอ้ยถึงโง่เลยเต็มเต็มโง่
โอ้ว้า
อ้าวเกี่ยวเกี่ยวมันเป็นบ่
นี่ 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 โย่ บ่ได้พอโต แม่มเลย
เก็บเก็บเก็บ
เฮ็ดตัวนี้บ่มาเด้อทุกคน เออ เฮ็ดตึกบ่ได้ในนี้มีแต่แกงทีม <laughs> บ่เป็นหยังมันยังมีทีเด็ดไว้มานี่มานี่นี่ เขายังมีทีเด็ดสอนไว้อยู่ตึกบ่ได้ก็ยามัน เขาลักว่างกับดักไว้เมื่อหลายวันก่อน เดี๋ยวสิมาย่ามเบิ่งนี่ ว้าวอะไรวะเนี่ย
นี่ก็เอิ้นว่าโง่
ทำไมมันแหวกหน่อย
สงสัยมันอยู่
เฮ้ยกุ้งกุ้ง
เก็บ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 
อืม บ่ได้ปลาตะโก
ทีเด็ดแต่บ่มัน เลิกเลิกเลิก
บ่ได้กินทุกคน ไปหาแผนใหม่เว้ยแผนนี้บ่ได้กินบ่ได้กิน มาทุกคน นี่ละแผนสองของเฮา นี่ ไม้ต้าสุดท้าย ถ้าบ่ได้ข้าวนี้ก็บ่จักสิว่าจะได้แล้ว ทุกคนอาจจะบ่ฮู้ว่ามันแม่นหยัง แทนแทนแทน นี่ก็คือ อะไรเนี่ย จิ๊บนะทุกคนเขาเอิ้นว่าจิ๊บเห็ดล่วงจิ๊บล่วงโตง โตงเอาเวลาป้าแบบปลาซิวปลาปลาขาวยังมันไหลลงมานะเขาก็สิใส่แม่งนี่ละโตงเอา นี่เห็นบ่ ที่ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าโตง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  มาเดี๋ยวเฮาสิไปเริ่มลงมือเฮ็ดกันเลย
โอ้ยมันยาวดีแม่งครับ
ฮะเรียบร้อยทุกคนสำหรับการเห็ดโตงของเขาเนาะ โตงปลาซิว นี่ก็เห็ดจนคอยจนคำโอ้เกือบมืดทีมที่ดอกกับนี่ เดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งไกลๆโตงเป็นจะได อ่านี่ทุกคน หน้าตาโตงเขาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ เอาเอาตะแยงมาซานที่ได้เป็นหูแล้วก็ มาตั้นไว้ในหูหวยบนน้ำมันไหล เดี๋ยวป่ามันลอยมามันก็สิเข่าเท่านี้แหละ เอาสำหรับคลิปนี้คือสิจบเพียงเท่านี้เนาะนี่ก็ค่ำแล้วเฮ็ดจนฮอดค่ำเว้ย เดี๋ยวมื้อแลงถ้าว่ามีฝนตกในมื้ออื่นจะสิมาย่ามให้เบิ่งเนาะ ว่ามันได้ป้าหรือบ่คันฝนบ่ตกก็ถามื้อต่อไปพุ่นแหละเผื่อมีฝน เพราะว่าฝนตกเขาจังสิมาย่ามบ่มีฝนป่ามันก็บ่ลง บ่ได้คือเก่าแล้วเว้ย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่ ไปละบาย